่โดนแม่พี่เป็นรอบแล้พีเ่เบ็นแล้วทำเล่นัเดี๋พี่เองเออ อย่าฉีดตาเดียวกระเจี๊ยหน้าเออแม่อ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน่อ้ยเอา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 น้ที่อยู่ในขวดรถก็เทต้นไม้ที่ไม่มีต้นไม้ดิ แม่ใหญ่เขาจะให้หนูปูกหนหน้าแล้วหน้าอยู่นั่นถ่ายรูปแป๊บนึงี่นี่นนนี่ ไม่รู้ไแม่ตอนนั้นมันยังมีสองอันมันมีก้างหลายอันนะมันหายไปหมดไม่รู้เ,เห็หนหั้มเคื่องยาดีสะอาดดีดีทั้งวีไ่ไรออกไวเครือแข็งให้อันสะอา่ะ